ถ้านับจากวันที่ทำสีผมครั้งสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยหงอกมา 14 เดือนแล้วค่ะ ตอนนี้ด้านหน้านุชนะคะ นุชไม่ได้ใช้ไฟสตูดิโอใดๆเลยค่ะ คือแสงเป็นแสงจากธรรมชาติล้วนๆ ก็เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูชัดๆนะคะ ว่าตอนนี้สีผมของนุชเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มุมนี้ของบ้านนะคะ ขอบอกว่าเห็นผมหงอกชัดเจนที่สุดแล้ว ปกติแล้วผู้หญิงเราโดยส่วนมากนะคะ มักจะเริ่มตัดสินใจปล่อยหงอกตอนในวัยที่เกษียณแล้ว เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งตัวออกไปทำงานแต่งหน้าแต่งตัวคือเราสามารถที่จะเก็บตัวอยู่บ้านนะคะ ในระหว่างการเปลี่ยนแปลง ผมปัจจุบันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ผ่านไป 14 เดือนนะคะ ผมที่เคยทำสีไปก็แทบจะหมดไป 100% แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าเหลืออยู่แบบนิดนึงตรงผมปัดข้างหน้าแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ทำไมถึงตัดสินใจนะคะ เริ่มปล่อยหงอกที่อายุ 40 นุชเป็นคนที่ทำสีผมมาตลอดค่ะ ตั้งแต่มหาลัยคือแทบจะจำไม่ได้แล้วว่าสีผมจริงๆของตัวเองเป็นยังไง พอเริ่มมีผมหงอกค่ะ อายุประมาณสัก 30 เนี่ยก็จะทำสีผมนะคะ ความถี่ในการทำสีผมคือทุกๆ 2 เดือน พออายุ 40 ผมหงอกมันเริ่มมากขึ้น คือทำสีผมทุกๆ 2 เดือนเนี่ย มันไม่พอแล้ว คือพอสักอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์เนี่ยค่ะ คือพอโคนผมมันเริ่มยาวขึ้นมานะคะ ด้วยความที่ผมหงอกมันมากขึ้น มันก็เลยกลายเป็นว่าโทนสีผมตรงโคนผมเนี่ยจะอ่อนกว่าบริเวณที่ทำสี ถึงแม้ว่าเราจะทำสีผมแฟนซีสีผมอ่อนอะไรก็ตามนะคะ มันรู้สึกว่าผมบางอะ มันก็เริ่มไม่มั่นใจค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องเติมโคนทุกๆครึ่งเดือน หรือไม่ก็ต้องหาทางแบบหาอุปกรณ์ช่วยค่ะ ตัวรีทัช ตัวแซมปิดเหม่งปิดผมขาวปิดโคนผมอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป แล้วบวกกับว่าตัวนุชเองนะคะ มีปัญหาเรื่องหนังศีรษะ นุชเป็นเซปเดิมอยู่ด้วยนะคะ พอมาถึงจุดหนึ่งนุชก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเราไม่อยากทำอย่างนี้แล้วอะแต่ใจนึงก็แอบไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะรอดหรือเปล่า ช่วงเวลาที่รู้สึกแบบมันต้องใช้ความอดทนมากๆมากจริงๆเลยก็คือช่วง 2 นิ้วแรกค่ะ ความยาวของโคนผม 2 นิ้วแรก พอผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ มันก็จะรู้สึกว่าแบบมันค่อยโอเคขึ้นมาเรื่อยๆ สิ่งที่นุชเจอนะคะ ตลอด 1 ปีที่ผ่านมาในช่วงหลังจากที่นุชตัดสินใจปล่อยหงอกเนี่ย คือประกาศลงโซเชียลประกาศลง Facebook ส่วนตัวเลยว่า ฉันจะปล่อยหงอกแล้วนะ สิ่งที่นุชเจอเลยนะคะ อย่างแรกก็คือความไม่มั่นใจในตัวเองค่ะว่าฉันจะทำได้หรือเปล่า ฉันจะอดทนได้พอหรือเปล่า อีกอันนึงก็คือความคิดเห็นค่ะของคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็น เฮ้ย จะรีบปล่อยผมหงอกตอนนี้เลยเหรอ มันออกมาไม่สวยหรอก เพราะว่ามันยังกระดำกระด่างอยู่เลย ไว้รอตอนที่มันขาวหมดทั้งหัวแล้วค่อยปล่อยไหม แต่ในความคิดนุชนะ ใช่แหละ ผมเราขาวทั้งหัว มันจะต้องสวยกว่ากระดำกระด่างแน่นอน แต่ว่าในช่วงตอน transform อะ จากผมทำสีไปเป็นสีผมธรรมชาติ ช่วงนั้นมันจะยิ่งลำบากกว่าอีกค่ะ เพราะว่าความแตกต่างระหว่างผมทำสีกับผมธรรมชาติมันยิ่งชัดเจนมากขึ้น และอย่างที่เรารู้กันอยู่เนี่ยว่าสีผมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแสงสว่างด้วย เวลาที่นุชถ่ายรูปลงโซเชียลนะคะ ในมุมต่างๆในแสงที่ต่างกันเนี่ย ความชัดเจนของผมหงอกมันก็ไม่เท่ากัน อย่างบางรูปเนี่ยที่ผมหงอกมันดูไม่ค่อยชัดมันมองไม่ค่อยเห็น ก็จะมีคนเข้ามาพิมพ์ว่าผมดำจังเลยนะ คือนุชก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีเจตนาอะไร แต่ความรู้สึกเราก็คือว่าเขากำลังประชดเราอยู่ เขากำลังจะแซะเราอยู่หรือเปล่าว่าสุดท้ายก็ไม่แน่จริงเนี่ย เธอไปทำสีผมกลับมาใช่ไหมล่ะ อันนี้คือนุชคิดไปเองล้วนๆเลยนะ มันมาจากสุขภาพจิตเราล้วนๆเลย คือเราไม่รู้หรอกว่าคนที่เขาพิมพ์เนี่ยเขามีวัตถุประสงค์อะไร หรือว่าเขาก็อาจจะทักไปงั้นๆก็เป็นได้ แล้วก็จะมีความเห็นจากคนที่เขามีความเห็นต่างๆกัน คือเขาก็หวังดีแหละ เขาก็ทักเรามาว่าแบบอย่าเพิ่งเลย รีบเกินไปหรือเปล่า เขาก็กลัวเราจะดูไม่ดีดูโทรม เอาจริงๆนะนุชก็เป็นคนหนึ่งที่เคยคิดว่าการปล่อยหงอกเนี่ย มันทำให้เราดูไม่ดี ดูโทรม แต่พอเข้าจริงๆพอเราคิดย้อนไปจริงๆแล้วเนี่ย ปกติแล้วคนที่เราเห็นที่เขาปล่อยหงอกกันนะคะ คนที่ไม่ทำสีผมที่ปล่อยให้ผมเป็นธรรมชาติเนี่ย ส่วนมากแล้วเขามักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจรูปลักษณ์ตัวเองนะคะ ไม่แต่งตัวไม่แต่งหน้าอะไรแบบนี้ มันก็เลยเป็นภาพรวมว่ามันปล่อยเนื้อปล่อยตัว ตราบใดที่เรายังดูแลตัวเองนะคะ แต่งหน้าแต่งตัวดูแลผิวพรรณนะคะ ดูแลทรงผมให้เข้ากับบุคลิกของเรา แค่สีผมมันไม่ทำให้เราดูโทรมหรือบุคลิกเสียละค่ะสำหรับทุกวันนี้นะ นุชโอเคแล้วนุช happy กับสีผมของตัวเองมากๆค่ะ ในส่วนของ seb derm รังแคนะคะ สุขภาพหนังศีรษะปัจจุบันนี้นุชดีขึ้นมาก หายจาก seb derm เป็นปกติค่ะ หลังจากที่นุชเลิกทำสีผมแล้วก็พักผ่อนนอนหลับอย่างเพียงพอ สิ่งที่อยากจะฝากไว้สำหรับคนที่อยากจะปล่อยหงอกนะคะ ต้องมุ่งมั่น ต้องมีความมุ่งมั่นมากๆจริงๆ เพราะว่าคุณจะต้องทนนะคะ จากความรู้สึกของเราเอง แล้วก็ความคิดเห็นของคนรอบข้าง แล้วอีกเรื่องนึงที่อยากจะแนะนำก็คือสีผมสุดท้ายก่อนที่จะปล่อยหงอก เอาเป็นความเห็นนุชนะ ให้เลือกสีผมที่ใกล้เคียงกับสีผมของธรรมชาติเราให้มากที่สุด ตรงนี้มันก็จะช่วยให้การปล่อยหงอกของเรานะคะ smooth มากขึ้นมาอีกนิดนึง ก็เอาเป็นว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่ต้องการที่จะเลิกทำสีผมหยุดทำสีผมแล้วปล่อยให้เป็นสีผมธรรมชาติของตัวเองสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับช่องนี้ก็ไว้ว่างๆนะคะ มีเรื่องอะไรก็จะพยายามนะคะ มาทำคลิปมานั่งคุยกันละกันค่ะ สวัสดีค่ะ